สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่เช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้จะออกเดินทางไปส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขคันนี้ครับคันที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ กับ เอฟ ซี ที่อยู่แถวชลบุรีนะครับ แถวศรีราชา ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับ ว่าอยากได้รถหนึ่งคัน แล้วก็มีแผนที่จะใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ใช้กับครอบครัวนะครับ เป็นรถเป็นรถสี่ประตู X Series สีขาวคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปพบกันที่ชลบุรีวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับลูกค้าท่านใดพร้อมที่จะทำเรื่องก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยฮะยินดีให้บริการนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันแน่นอนนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีศรีราชานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเซ็ตรถแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเอารถสไลด์ขึ้นแล้วก็ไปจอดที่หน้าหอพักลูกค้านะครับผมสำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายค่อนข้างดีนะครับ กับสีนี้สีที่ยอดฮิตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะโมเดล สองพันยี่สิบสอง จนมาถึงโมเดล สองพันยี่สิบสาม กับปี สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะฮะกับรุ่น สี่ ประตู X Series Speed นะครับ สีขาวคันนี้ฮะคันนี้การตกแต่งก็จัดให้ตามโปรที่ลูกค้าเลือกนะครับ โปรนี้ที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรเน้นใช้งานนะครับสำหรับการตกแต่งโปรนี้อยู่ผมพาเดินชมครับว่าการตกแต่งคันนี้ลูกค้ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับ X Series หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ ชุดแต่งสติกเกอร์โลโก้แดงแบบนี้คือได้ออกแบบดีไซน์มาจากโรงงานนะครับ การรับประกันก็คือรับประกันไปพร้อมกับตัวรถเลยนะฮะสามปีหรือว่า หนึ่งแสนกิโลนะครับ ก็หล่อๆแบบนี้ฮะอยู่กันยาวๆไปเลยนะครับ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อใบพัดเจ็ดก้านนะครับ รัดด้วยยาง สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า นะครับ คันนี้กดหน้าลงมาแค่หนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนล้อหลัง ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า ส่วนด้านหลังกดลงมาแค่สองนิ้วนะครับ ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับ ยางใส่ซีรีส์เท่ากัน สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า ทำให้รถคันนี้ก็คือหน้าหลังเท่ากัน ลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนในการที่จะนำล้อหน้าไปไว้ล้อหลัง ล้อหลังไว้ล้อหน้าได้เลยนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ save เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เวลามีระยะทางในการใช้งาน ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนยางได้เลย เพราะล้อหน้าหลังเท่ากัน การขับขี่ก็จะทำให้รถเบาขึ้นนะครับ หน้ายางสัมผัสก็ลดการประหยัดน้ำมันลงไปได้อีกนะครับ แบบนี้ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มนะครับ ก็บานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สวยมากนะครับ โดยปกติรุ่น X Series ก็ถ้า ใส่ล้ออย่างเดียวก็สวยแล้ว เพราะรถ สวยด้วยตัวของรถเองนะครับ ตรงนี้ ส่วนโปรเน้นใช้งานแบบนี้นะครับ ก็จะมี กระบะไลเนอร์ให้อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้ก็คือเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันกระแทกนะครับ หรือว่าตัวสาแหรก ชุดเดิมเราสามารถ ส่งให้ส่งคืนให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ ส่วนคันนี้ไม่มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ ลูกค้าก็คือเน้นใช้ท่อเดิม เน้นเงียบๆเน้นใช้งานจริง ๆ เลยฮะคันนี้ ส่วน โปรโมชั่นอีกหนึ่งอย่างที่จัดให้นะครับ ตัวนี้ฮะ ล็อกฝาท้ายด้วย กุญแจรีโมทลูกค้ากดกุญแจล็อกก็ฝาท้ายล็อกไปด้วย อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใส่ให้พร้อมกับลูกค้าไปเลยนะครับ ลูกค้าก็ล็อกประตูฝาท้ายล็อกด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะฮะตอนนี้ผมใส่ให้ทุกคันนะครับที่ส่งมอบ ส่วนด้านใน X Series ก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ ก็พวงมาลัย multifunction มีควบคุมเครื่องเสียง ส่วนเอกลักษณ์ของเขาคืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโทนดำแดงนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยแล้วเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ โทนดำแดงเช่นเดียวกัน ก็สวยงามนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ ที่ต้องการรถที่แต่งจากโรงงานมาแล้วนะครับ ก็แนะนำรุ่น X Series Speed ได้เลยนะครับ มีจำหน่าย สาม สีนะครับ สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาแลมโบ เดี๋ยวคลิปนี้คันนี้ก็เดี๋ยวรอส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคอยติดตามได้เลยครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ
เดินทางมาถึง สถานที่ส่งมอบรถยนต์เรียบร้อยฮะตอนนี้ผมอยู่แถว ศรีราชาแถวบ่อวินนะครับ ก็รถสไลด์มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้รถกำลังนำรถลงจากรถสไลด์อยู่นะครับ ก็เพื่อมาส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่สำหรับ เอฟ ซี ที่นี่นะครับ นี่ฮะตอนนี้ลูกค้ามายืนรอดูรถ ของลูกค้าขอ ขอตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับหมอไปข้างในครับจะมีซอยเข้าไปครับ
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวขยับไปให้ครับผม อ่า ถูกใจเนาะ
ครับ
<laughs> รถสวยรถสวยนะครับอ่าเจอลูกค้าแล้วนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวขอขยับรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ชมอีกทีนะครับผม ครับ
สวยแบบในรูปไหม ล้อโอเคเนาะโหลดแค่นิ้วเดียว ถ้าไม่โหลดเลยก็ไม่สวยครับผม อ่าอุปกรณ์ที่โหลดอยู่ตรงนี้นะตัวตัวสาแหรก ตอนนี้ถ้าลูกค้าจะทำเดิมก็ถอดตัวสาแหรกที่ใส่ตัวนี้ออกเอาก้อนออก ตัวเดิมใส่ตัวนี้ อันนี้คือตัวกันกระแทกนะ
ครับ
เพราะโหลดถ้าไม่ถอดออกมันกระแทก ล้อเก้าครึ่งเท่ากันยางสองสี่ห้าสี่ห้าเท่ากัน แล้วก็มีล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าล็อกคนจะกดล็อกก็ล็อกนี้ด้วยอันนี้ใส่ แล้วมีโช้คอัพฝากระโปรงหน้า ไรเดอร์ฟรี สไลด์ฟรีไม่คิดตังค์
โอเคไหม
โอเคครับ
ก็เดี๋ยว ทำตรงนี้ก็ได้เนาะเอกสาร มีเจ้าที่โทรสอบถามรายละเอียดหนึ่งก็คืออุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าได้ คุยกับทางผมว่าได้ตรงตามที่เราคุยกันไหมก็ให้ลูกค้ายืนยันให้หน่อยนะครับว่าได้ตรง สองก็คือจะมีคะแนนการบริการของตัวผม ก็จะมีตั้งแต่คะแนนหนึ่งถึงสิบก็ขอเต็มสิบเนาะ
ครับ
ในการบริการการส่งมอบจนถึงตั้งแต่ทำเรื่องจนถึงวันส่งมอบเนาะเต็มสิบนะครับ ห้าตัว ก็ เรียบร้อยก็ลองใช้ดูครับซื้อมาแล้วก็ต้องขับ
ใช่ครับ
ขับให้มันชินขับให้มันเป็นเนาะแค่นั้นเองก็ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคบ๊ายบายครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับส่งมอบเรียบร้อยลูกค้าจะไหว้เลยไหม
ครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
อ่าบ๊ายบายครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็เช่นเคยครับแวะมาสอบถามทักทายได้เลยครับ ต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ ก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับประสบการณ์การซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็อยู่ที่ตัวลูกค้าเองว่าลูกค้าอยากเลือกประสบการณ์แบบไหนลูกค้าท่านนี้ ก็ดูมาหลายที่สุดท้ายก็เลือกในที่ผมให้ผมได้รับใช้บริการนะครับอย่างนี้ แล้ววันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ